เป็นคำพูดที่คมคายมากนะคะ และยังปิดท้ายด้วยคำกลอนสอนใจอีกด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณบรรเจิดแก้วสมวงนะคะ เป็นตัวแทนในระดับ President Balance Team ค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะ ที่เป็นตัวแทนสมาชิกระดับ Manager Twin Network ที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณนิกรบังเมฆค่ะ
หนทางเดินใกล้ไกลต้องไปถึงขอเป็นหนึ่งให้แน่วแน่ไม่แปรผันถึงลื่นมั่งล้มมั่งก็ช่างมันคงสักวันฝันนั้นต้องเป็นจริงครับขอสวัสดีครับ เรียนท่านประธานดร.สมชายหัตถิลหาและคณะกรรมการและ MDP และว่าที่สถิใหม่ทุกท่านครับขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ดื่นขอ สวัสดีพี่น้องบ้านเรากันนะครับ ชาวจังหวัดน่านมีไหมครับ มีครับและชาวเขามีไหมครับ โอ้โหขอเสียงหน่อยนะครับ โอ้ โหมาเยอะมากตัวผมเองนะครับ ชื่อนิกรบางเมฆนะครับเป็นชาวเขานะครับมาจากจังหวัดน่านนะครับ มาใหม่ๆพูดไทยไม่ซ่านะครับเดี๋ยวนี้พูดซ่าเลยยังครับ เริ่มแล้วนะครับเราต้องพัฒนานะครับ เนื่องจากว่าตัวฐานะครอบครัวยากจนนะครับแม่มีลูกถึง14คน นะครับตัวเองเป็นคนสุดท้องนะครับ มันทำให้เราด้อยโอกาสไม่ว่าจะการเรียนนะครับไม่ว่าจะการใช้จ่ายบางทีในตอนสมัยเป็นเด็กๆนะครับ เราแค้นมากๆเลยเราอยากได้รองเท้าใหม่ก็ไม่ได้ แล้วก็ไปโรงเรียนไม่เคยขอเงินแม่เลยเพราะแม่ไม่มีเงินให้ขอนะครับ ต้องไปดูเพื่อนมองหน้าเพื่อนกินขนมกันแล้วก็มองแล้วเสร็จท้ายก็เพื่อนก็ให้กินนิดนึงแล้วก็ให้เอาไปตองไปทิ้งนะครับมันคับแค้นตั้งแต่นั้นมาเฮ้ยทำไมเราเกิดมาจนจังเลยทำไมไม่รวยเหมือนคนอื่นบ้างนะครับก็เนี่ยครับเพราะเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะรวยได้ถูกไหมครับ ถ้าเลือกได้ผมอยากเกิดเป็นลูกเจ้าสัวซีพีดีไหมครับอย่างนั้น นะครับเนี่ยครับแต่ผมไม่เคยย่อท้อช่วยเหลือตัวเองมาตลอดนะครับแต่ความฝันผมเคยคิดว่าอยากเป็นรับราชการเป็นทหารนะครับตอนนั้น นะครับแต่ก็ไม่สามารถทำเป็นใดดังใจเราได้เพราะว่าการศึกษาเราก็น้อยนะครับอิจฉาเพื่อนมากเลยเพื่อนเป็นครูเป็นพยาบาลเป็นหมอนะครับ แต่สุดท้ายผมก็ทำอาชีพชาวไร่ข้าวโพดเป็นชาวเขาเหมือนเดิมนะครับทำมา10 กว่าปีก็ได้มาเจอธุรกิจเจริญสดนะครับด้วยการแนะนำของ director รัศกลวรรณพิสิทธิ์ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ และท่านอาจารย์สุรศักดิ์วรรณพิสิทธิ์ครับเป็นครูสอนชาวเขาเหมือนกันนะครับวันนี้ท่านมาไหมครับ นะครับ มาครั้งแรกนะผมไม่พร้อมเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ แล้วก็เรื่องเงินผมมาฟังการตลาดครั้งแรกที่กรุงเทพตอนนั้นสภาพผมยังไม่เป็นอย่างนี้นะครับสภาพยังเซอร์แบบผมพก ผ้าลุงลังแล้วก็แต่งตัวเสื้อยืดเกงยีนรองเท้าแตะตาปูท่านคิดดูว่าสภาพอย่างไงชาวเขานะครับเข้ามาครั้งแรกแล้วก็คนรถสกลก็แนะนำให้ upline นะครับ upline ก็บอกเนี่ยจะ มาฟังด้วย upline ก็มองตั้งแต่เห็นจรดหัวบอกโอ้พี่ไปหลอกใครมาเนี่ย นักธุรกิจในประเทศไทยหาไม่ได้อีกแล้วเหรอนะครับตอนนั้น upline ดูถูกเราอุ้ยเราตอนอะไรที่เราไม่ชอบคนดูถูกนะเพราะแต่บ้านก็มีคนดูถูกเราไม่ชอบนะครับมีความพยายามคอยดูนะ มาฟังแผนแล้วถ้าเข้าใจแล้วทำให้ได้ถึงที่สุดนะครับ ในที่สุดผมมาฟังแผนการตลาดอุ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้ลงโกครั้งเดียวแล้วก็ซ้ายแนะนำคนเป็นโกขวาแนะนำคนโกก็ได้ 1,000 ซ้าย2โกขวา2โกได้ 2,000 อุ้ยทำไมมันแผนมันง่ายอย่างนี้นะครับสินค้าผมไม่สนใจผมสนใจอย่างเดียวจะทำยังไงให้รวยนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับกลับมาบ้านนะครับถ้าวันนั้นถ้าไปปรึกษาแม่ แม่เป็นลมแล้วครับถ้าผมไปกู้เงินมาผมไม่ลงโกเดียวผมลง3เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าลง3มันได้เด้งนะครับตัวเราซ้ายก็เราขวาก็เราตัดสินใจกู้20%กลับมาลงนะครับ ถ้าวันนั้นนะผมไม่ตัดสินใจนะครับผมไปปรึกษาแม่นะครับผมคงเป็นชาวเขาทำไร่ข้าวโพดเหมือนเดิมนะครับก็พาหัวหน้าทีมเนี่ยนะคุณรสกลไปประกันเลยแม่ค้าที่ตลาด20%เอานะครับเอาแล้วลงไปนะครับทำแล้วก็ได้เงินมาพันเอาพันไปขัดดอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำตื่นเต้นมากครับแผนการตลาดทำไมอุ้ยมีคนต่อเท่าไหร่ก็ได้เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นปรากฏว่าผมไปหาแนะนำเพื่อนเราตื่นเต้นอยากจะรวยไปแนะนำเพื่อน10 คนเขาบอกว่าอะไรครับรอให้มึงรวยก็เข้ามาส่งกูนะครับโอ้ยท่านฟังแล้วมันแค้นไหมครับแค้นมากเลยอุ้ยเราเอาสิ่งดีไปให้ใครทำไมเขาไม่สนใจก็โทรมาหาหลายผมคงทำไม่อาชีพนี้ไม่สำเร็จแล้วล่ะไปชวนเพื่อนชวนอะไรใครก็ปฏิเสธหมดเลยนะครับ upline ก็บอกว่าเธอเรียนรู้หรือยังการตลาดนะยังครับสินค้าเธอรู้หรือยังยังครับตั้งแต่นั้นเธอเรียนรู้เลยนะครับตั้งแต่นั้นผมก็มาฟังการบรรยายฟัง present ที่ไหนก็เข้าไปฟังนะครับเขียนแผนนะครับ กลางคืนนี้ผมนอนไม่หลับเลยแผนวงกลมอยู่เต็มหน้าหมดเลยนะครับและแม่บอกว่ามึงเป็นผีบ้าไปแล้วเปล่านะครับ แล้วทีนี้ก็ตั้งใจทำงานสุดชีวิตนะครับ เริ่มแรกก็รอรถเมล์รอรถสองแถวมั่งที่แค้นที่สุดก็คือแม่ค้าที่ข้างบ้าน นะครับรอรอขึ้นรถแม่ค้าบอกว่า โอ้นักธุรกิจใหญ่ไปอีกแล้วนะเขาจะแซวเรานะฝนก็ตกนะ มาทำไมนะทุลักทุเลมากนะครับไม่มีรถนะบางทีรอเนี่ย3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ แล้วทีนี้ก็ นะปกติเราต้องมีเงินติดตัวใช่ไหมเราไม่มีถ้าเราขึ้นเขารถฟรีไม่ได้เขาต้องถีบเราแน่เราบอกว่าลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านนะครับ นี่ครับแล้วทำมานะค่ำไหนค่ำนอนนั่นน้ำไหนนั่นนั่นแล้วบ้านน้ำลายน้ำผักนะครับรอบัวรอบ้านนะ กินหมดเลยนะครับเก็บมากินนะครับ ก็เดี๋ยวนนใจก็ไปแนะนำเจอคนนักธุรกิจนะครับก็ไปเจอคุณลุงโรจน์นะครับที่โคสิภูมิที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็ตัดสินใจทำให้ผมลง7 โลเลยครับวันนั้น แล้วก็พาเขาลุยงานเลยนะครับ ค่ำไหนนอนนั่นค่ำไหนทำงี้ตลอดตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับก็จะหลับแล้วทำมาถึงที่สุดนะครับทุ่มแรงกายแรงใจ ทุกอย่างนะครับทำได้4 เดือนสามารถติดกนุษตำแหน่ง manager ครั้งแรกครับ และ6 เดือนตำแหน่ง director และ9 เดือนต่อมาขึ้น President นะครับแล้วก็แผนด้วยแผน Twin Network แล้วก็แผน Director บริหารทีมนะครับนี่คือจากการเราทุ่มแรงใจแล้วก็สิ่งที่ชนะใจที่สุดก็คือแม่นะครับผมภูมิใจที่สุดว่าแม่เรานะ ได้เกิดมาแม่ละมุงหญ้าแฝกมันรั่วนะครับแล้วก็สร้างบ้านให้แม่นี่ครับสะใจที่สุด1,500,000 บาทครับ แล้วที่สุดนะครับชาวเขาจะขี่ควายกับขี่เกวียนไปทำไร่ข้าวโพดนะครับแต่ทุกวันนี้ผมขี่รถเก๋งป้ายแดงเห็นไหมครับ และจากทำไร่ข้าวโพดนะครับไปกู้เงินตอนแรกกู้เงินเขาไม่ให้กู้ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ดูถูกเราว่ามีเงินสร้างบ้านให้แม่คุณค่อยไปกู้ทุกวันนี้ผมสร้างบ้านให้แม่ซื้อรถขี่ผู้ใหญ่บ้านกำนันขอฝากเอาลูกมาทำหน่อยผมบอกไม่มีเวลาพูดกับคนจนนะครับสะใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงเราท่านแล้วนะครับเราเลือกเกิดได้แต่เลือกที่จะรวยได้ทุกท่านผมขอให้ท่านอยู่ตรงนี้นั้นเป็นกำลังใจนะครับใครที่เป็นหนี้เยอะๆหรือใครที่ส่งลูกเรียนนะครับที่ยังหนี้สินอุลุงตุนังมาทำจรวดสดท่านถูกต้องแล้วครับถูกทิศถูกทางแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณคนที่ดันแรงผมดันขึ้นมานะครับทำให้ผมมีวันนี้นั่นคือ President ติ๊กและ President ดาธนกิจอุดมวัฒนะครับ และจะข่าวคนจะไม่ได้นะท่านประธานสมใจอาชิริลาครับ และทีมงานด้านซ้ายของผมและทีมงานด้านขวาครับทำให้ชาวเขาวันนี้นะครับผมประกาศว่าจะเป็นชาวเขาที่รวยที่สุดในประเทศไทยครับขอบคุณครับ